ครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับตอนนี้เราเป็นวันที่ สิบแปด ตุลาคมกันแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์รักเลยมิวสิกนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ให้อย่างครับผม
มั่งตู้เชนวนครับ
โอ้ ตู้ตัวนี้เป็นตู้ว่าเทคแท้ครับ
ว่าถิกแท้ของแท้ของดี
อ่าขันออกมาเพื่ออย่างครับอาจารย์
ดอกร่องดอกสมัยครับ
โอ้ดอกสมัยอาอาจารย์ ลูกรักไปเอาดอกลำโพงมา
สมัยสิบแปดร้อยห้า
โอ้สิบแปดประมาณเอาดอกลำโพงมาโชว์หน่อยนะครับ
ไม่หูเทพเพิ่นเช็ค
โอ้ผสมมาให้ร่อง
แม่ครับ
ดอกในตู้นี้เป็นดอกอย่างอาจารย์ อาจารย์ยังผู้ขันออกเพื่ออาจารย์
บ่เห็นไว้ตาบ่ดีตาบ่ดีสีตัวหน่อย
สมัยอันสุริปัญญาบ่ครับผมพระครู่สมัย
โอ้ เอาช่วยดอกมึงลูกหลัก
โอ้ดอกก็คือ
ตัวนี้
เอ้าคือมีแต่แม่เหล็ก นี่ครับ
เอาก็
ดอกลำโพงครับเอสเอ
ลำโพงสมัยวะนี่เอาหันออกมึง
ครับ
เอส เอสมัย
เอส เอ ครับสมัยครับ
โอ้ ดอกแตงฮานาตัวนี้
ดอกแต้งมาเนี่ย
ดอกแตงฮานาแล้ว โอ้ตีกาสมัยกูคือแข็งแท้ไอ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 ้ มันสิได้ร้องบ่คือแข็งแท้ โอ้ดู งัดออกตักตักงัดออก
งัดดอกออกบ่
งัดออกนี่งัดออกเอาเนี่ยมางัดออกเอามีมางัดนี่ออก เขาจะล่อง สองสองตัวกับสองตัวนั่นสองตัวนั้นไม่ดอกอย่างอาจารย์นุ่น ดอกแซงเจอครับเป็นดอกแซงเจอ หกห้าศูนย์ครับ แต่สมมติล่องสามรุ่นนะครับนอกใส่กลนักกัน สกัน คือ ดอกสมัยสองดอก กิบสองดอก พี่โอริโอซอยเจอสองดอกเป็นหกดอกวัดเบียงกัน อย่างละสองครับ คลิปนี้ พลาดอะไรนะครับเด้อ พันนะ ลองงัด
อ่าเออพายุไก่มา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 ฟังกันพายุไก่ครับมาฟังกันนะครับ
ตัวนี้ถ่ายวิดีโอครับ
นี่โอบ่ครับ
ถ่ายวิดีโอลง YouTube ดีกว่า
คนจากเมืองไรเนาะเยี่ยวบ่
บอช่อง YouTube ครับจะตามผมด้วยนะครับสายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ
ว่าเป็นฮันเนียวบ่
นี่งัดออกมางัดทางงัดทางงัดทางงัด
อืมตัวบ่เนาะ
ตัวนี้เป็นดอกตู้เพิ่นมันเป็นที่อ่าออดิโอครับไซเลนเจอร์
โอ้ขี้เมีย
รุ่นหก
ห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ ถ้าตู้ตัวนี้มาอยู่กับพี่มนุษย์นี่เป็นสิบปีแล้วบ่ทันขาดอยู่
ยังว่ามันสื่อตัวใหม่มา ยังอองตองที่เขาอยู่
แน่นอนนี่ดี
มันใส่เขี้ยนยกไปจังก็ดีเดี๋ยววะ
ขับไปอยู่กับสายสาวบ่เกินห้า
งาน
ห้าปีบ่บ่ หางานมุน
นี่หาเมื่อ
หามือสิครับหามือสิ
โอ้ทีมงานอาจารย์วิทย์นะครับวิทย์ไฮเปอร์นะครับโอ้
โอ้รถใส่น็อตไหม เกี่ยวมิ่นเลยว่ะโอ้นี่แนวนี้ดีว่ะ
ใส่
นี่นะครับตอน
น็อตคันมัน
นี่เรามาตรฐาน
มาตรฐานสูงนะครับนี่ใส่น็อตมีนี่บ่บ่ค่อยมีนะครับ
ขันครับขันขันครับ
ครับ ตอนนี้เราจะขันเปลี่ยนดอกลำโพงจากปัจจัยกันครับเราจะวัดกันสามยี่ห้อนะครับคลิปนี้ มาฟังว่าเบียดใครจะใสกว่ากันครับผมยังว่าอยู่
ว่านี่แหละครับตู้เดียวใส่กว่าครับใส่สี่ใบใส่กว่าครับผมใส่มากกว่า
อู้ที่นู่นเราเห็นดีดีว่านอดเรา สุดยอดว่ะ
วันนี้เราจะ ทดสอบโดยการใช้ Power Amp ทาร์ปนะครับทาร์ปก้าวล้ำไปสู่อนาคตนะครับผม <laughs> โอ้ยมันซาตัวห้าขวามั้งเลยแม่นบอกครับผม
ห้าคู่มาตรงกันให้ได้ที่นู่นเลย
สูงโซ่แล้ว
โอ้คอร์สมานานี่นะครับ เอ็ม ไอ อาร์ สองหกศูนย์นะครับซื้อได้ที่ร้านอุบลสายฟ้านะครับ มีจำหน่ายนะครับ อุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราใช้ทับ เก้าพันสองร้อย นะครับด้วยการขับเบสนะครับ
เห็ดหูกับใส่ได้หกหูพ่อ
เรามาทดสอบดอกลำโพงโล สิบแปดนิ้วนะครับ อ่าถอดออกมานี่ลำโพงเป็นนี่ผมโด่งดังมากย้อนลำโพงรุ่นนี้ละ
ใช่เจอเนี่ยมั้งครับ
ผมเจออันหกหกห้าศูนย์
ตัวสั่งซื้อเป็นปะ
แมนครับกูมือเศร้าใส่เพราะว่า
เพราะว่า
มันบ่มีขายแหละตอนนี้บ่มีจำหน่ายแล้ว
โอ้สมัยรุ่นแรก
อ้าววันนี้คือจะลองใส่ลำโพงอ่ะ สมัยเด้อ Audio Professional นะครับเด้อสิบแปดนิ้วไว้ห้านิ้วเด้อพี่น้อง
ตรงกับ
เดี๋ยวเราจะเฮ็ดตู้ W คืนชีพ
ดีแปดสิบ
ตรงอยู่วะ
เม็ดติด
ตัวนี้มันเป็นซาเกียอยู่ในตู้อยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาตู้ตู้ที่เป็นดอกจิบมานำมาลองใส่กัน
ยันมาตรงหูอยู่หรอกตัก
อืมนะ
ตรงวะ
เอาวัดขัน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 
เอาขาดีก่อนนี่ใส่ใส่ ห้อยก่อนห้อยก่อน เอา
เฮ้ย
ต้องขามล้าง
มาเห่ามาเห่ามาเห่า
คืออยู่คืออยู่
อ่ะ
มาคือเห่าล่ะ
โอ้เห็นมันที่ดีเว้ยสุดยอดว่ะชอบชอบ
สายลำโพงคือบอกว่าพี่พี่ ไม่ถึง
อ้าว
เออแมนหมุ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 น
โอ้ย ก็อยู่บกขันมาสตู่เราดอกกัน
ใช้พวกจุดทึ่งเนาะ
เออ
โอ้ยใครเจ้าท่วง
โอ้นี่ครับ
นี่นี่นี่แหละครับมีไฟคัน
พอดีมีทีมงานมาจาก
นี่แหละ
ตัวเขียดครับจะมาเฮ็ดหยัง
สบายดี
คนแต่ลาว
สบายดีพี่น้องสั่งสปปลาวเฮานี่มาจากเวียงนะครับเด้อ <laughs> เวียงจันทร์บ่บ่ <laughs> เวียงนฤมลนะครับร้อยเอ็ดครับผม <laughs>
รับก็มา
นี่ครับมึงมีอีสานละเพื่อนครับ
ผมเจ้าของตู้เลยครับผม
ร้านร้านที่ร้านละเพิ่น
ครับลานอีสานละเพื่อนครับ
ผมเดี๋ยวนี้ผม
ลาวบ่
อาจารย์ออส
นี่อาจารย์
สวัสดีครับผม
เลย
ออดลักเลยครับ
สวัสดีช่องเฮนูน Channel
มาดีส่องไซยสาวเสน่ห์น้ำที่เอ
เดี๋ยวครับช่องสายันซ่า Channel ครับ
อ เออ
เกิดความสงสัย
ฝากกันด้วยครับ สมัยซาว
เดี๋ยวเฮาสิมาเกี่ยไขข้อสงสัยหายของใจ
เออ
ระหว่างดอก
สมัย
สมัย
ตัวนี้เป็นดอกโมเดล
พ่อมันขันเบิด
อ่าก็อื่นนี่ก็
อยู่บ่
นี่ขันต้องขาวพ่อ
สิบแปดนิ้ว
สิบแปดนิ้วแต่ว่า
บ่อยเท่าไหร่
ไว้ห้า
บ่อยห้านิ้ว
บ่อยห้า สิบแปดนิ้วบ่อยห้าครับ
พันสองร้อยวัตต์
ผมเดือสามมันพ่อ
จะมาอัดกับ
ตรงนี้
ดอกไซเลนเจอร์หกห้าศูนย์
ชาเลนเจอร์ หกศูนย์โดยการใช้ตู้ลำโพงวาเทคนะครับ
ตู้ลำโพงวาเทีย
วาเทคของแท้นะครับ
สิบแปดนิ้วของแท้รุ่นเก่านะครับตัวนี้
คันร่องมันคันลายเลย
กัน
ตู้ใบนี้นาจะได้ประมาณสิบ
ของเขาเสียหายมันสิเนี่ย
สิบปี
โอ้คันหูตรงกันเนาะโอ้ใส่ว่าใส่กันได้
เป๊ะเลยวะเป๊ะเลยนะข่อยยังคิดอยู่ว่าเกี่ยวเราโอ้เราใส่ใส่ใจทุกรายละเอียดอีกเลยไม่ตลอดเรายังใส่มีดกวยมีนนะ
ใจ โอ้ยังบ่เคลื่อนตัวเหรอ
มาตรฐานนี่มาตรฐานสูงอีกที่นู่นสุดยอด บ่เคยสอบของเราเถื่อไม่ได้เห็น น้ำน้ำหนางานนะเห็นแต่ไม่เห็นของเขาในใส่ในเนี่ยโอ้โหนี่ครับว่าธรรมดาครับ
อืม
คือว่าการใส่ใจกับความละเอียดของงานนะครับคือใส่เกลียวเมียนสมัครเขาไม่ได้เกี่ยวปวยได้โน่นพวดนดขันสินไทยอ่ะนด
อืม
ขันสันไทยหลังค่าไอ้มาล่ะนี่ดูครับว่าธรรมดาครับ
สันให้
โอ้เกียวมีมันสิเป็นแนวนี้เนาะนี่ตัวนี้คือเกียวหยังนี่
เกลียวเมียนครับ เกลียวหยาบครับ
เกียวหยาบโอ
แมนครับนี่คือสุดยอดแล้วครับงานพรีเมียมนะครับเขาเป็นหก้แฉกหกเหลี่ยมไหนโอ้โหธรรมดานะครับ
้ โอ โอ้
ของนอกเลยครับ
นี่แหละคือคนเราใส่ใจนะครับแต่ว่า
ใส่ใจและทุกรายละเอียดครับ
แต่ว่าใส่ใจนี่ได้แค่มองเลย
เบิ้งในตู้ครับนี่สิบกว่าปี
ไปมองไปทั้งป่า
ตู้สิบปีวันตู้ใหม่ๆ
สิบสิบปีครับสิบปี
<laughs> ไม่มีริ้วรอยแตกยังเลยนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยวันตู้ใหม่
เอา จะลองกันนะครับรอชมครับพี่น้องกำลังประกอบอีกสักครู่
ขอบดอกดอกพงเอาตัวแกะออกทุกที่ ต่อต่อต่อสายน้ำเด้อนะ
จะไปออกพวกออกไป
วางให้จะเขียวคันนี่เป็นตัวเดียว
แม่น เดี๋ยวเขาแหกกระดาษคัตเตอร์กระดาษ
นี่เอางัดที่เด้อ
คัตเตอร์ก่อนไปไงเดี๋ยวคัตเตอร์เขาได้กรีดอยู่ โอ้ยมันเห็นดีว่าสิ้นมันกาวความว่ะ โอ้แนวดีว่ะ
โอ้ย่องคนเป็นอาจารย์เนาะปัญหาอยากอยากลองเขาย่องเขาดี
เอ้าความจริงเนี่ยมันใหญ่บ่ได้ย่องเนี่ยความจริงเนี่ยนี่
พ่นสีก็ว่าเอาตู้ไปเมียนทุกวันนี้
มึงที่สู้สิบปี
ๆโอ้ผลิตเองเทสีเองเลยบ่อาจารย์นนท์ โอ้
พ่นสีก็ว่าเอาตู้ไปเมียนทุกวันผลขาวยากมากเลย
โอ้แน่นอนนี่ว่ะ
ขาวเว้ยผลขาวเว้ย
ใส่ใจทุกรายละเอียดตัวนี้เนาะ
ใจใจทุกรายละเอียด ตู้กับจนขาวตู้สีดำๆจนขาว
เป็นเทอร์โบครับ
ท่านวัดก่อนสีร่องบ่ครับ
ยุคสมัยคู่มือนี่
เพื่อความปลอดภัย
โล่นี่ต้องเป็นเทอร์โบของวาเทคเท่านั้น
คิดว่า
สังคมจึงจึงยอมรับ
มันยัง มีเจ้าเดียวเลยนี่ เจ้าเอิญขึ้นไม่ใช่มันเป็นเป็น
อืมภายใน
เพื่อนไปเบิดละล่ะ
เขายกใส่อย่างนี้ตัวนี้เนาะ ซับเสียงนี่เพื่อให้มันเบียดดีกว่าเก่า เราจะลอง
ใส่ใส่กับใส่นี่ต่างวะพ่อใหญ่
ต่างกันเยอะเลย
ต่างเยอะเลยวะ
ครับ
ใส่รูปใส่ดีป่ะนี่
ใส่ดีกว่า
ใส่ดีกว่าใช่ไหม
แม่นแล้ว ไอ้ประตูมาแพงๆนะแพงมันจะมีเอ่อใหญ่ซับเสียงมานำเลย
การที่ลุงใช้งานเขาดูดอกว่าดอกดังไหม
นะครับ โอ้
พอผมสอนมาเลยครับ
ว่า
ก่อนเดียวเขาผมก็ต้องวัดเบื้องนี่
อืมเห็นบอก
โอ้ยก่อนเอาเขา
วีซ่าเขาเรียนมาเนี่ยเขาเรียนมานะครับเนี่ย
โอเคครับ
เอาฝาประกอบฝาประกอบคลิปยาว
ดังดังดัง อ๋อแก้วแม่
แกแล้วเจ้าไป
ไปเบลสู้ว่า
ไปที่พันใจเจ้าแกรถ จะแกเปิดไฟไฟเดี๋ยวไฟคันเอง
แก
เปิดใจอยู่ เจ้ากี้แล้วมั้นี่
ดีแล้ว
เฝ้าขันเฝ้าขันคลิปจะยาวคลิปจะยาว
ยาวเกินไป สนาสนา
เออสายลำโพงมาแล้วโอ้จานบิดสายลำโพงมาแล้ว แล้วขออย่าไปปิดรถกันเดี๋ยวงูสิเขารถ
มาของบนนี่
ยังสองยังตัวนึงมันอยู่ในหมด
แม่นบ่โอเคบ่เรื่องมันเนี่ยใส่ขึ้น
ได้หมด
โอ้สีตัวไม่เจอเฮ็ดสีใหม่ครับ
มันตู้ใหม่บ้างเราเลยอ่องตองอยู่ สุดยอดปะ
ครับ
ดูแลของดีขนาดเลย
เดี๋ยวจะได้ลองฟังนะครับ
กำไรล้วนๆนี่มันขายไปมันของใหม่ที่นู่นเนาะคุณตู้ไม่เจอเรามันของใหม่ว่ะ
เสียง ครับ นี่กำลังต่อ
เฮ็ดสีไม่ก็เฮ็ดไม่หมดเลยของใหม่
มิก โดยการใช้มิก เอ็ม สามสอง นะครับนี่
มันคือของมันคือของสอบนะของหมาย คือของสื่อมาก
เอ็ม สามสองครับ
ของสอบของที่ว่านี่ว่าว่า
นี่ตู้ออเดอร์แปดหน่วยของสัมมนุนซาว
มันอองตองเลย
เอาคลิปนี้มันยาว ถ้าฟังคลิปต่อไปดีกว่าเอาคลิปนี้ไว้สนิทครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับเด้อครับผมช่อง YouTube สายัณห์ซาว Channel และก็ช่อง YouTube ที่ฟังอยู่นี่คือช่องสายัณ ทองสวัสดิ์ครับพี่น้องอ่ะ เจอฟังเสียงคลิปใหม่ <laughs>